สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาว
เอา
วันนี้คือกำกำแงกๆกัน
วันนี้รวยเด้อพี่น้องวันนี้วันนี้อ้อนกับดีมรวยเด้อ
โอ้มีแต่ใบพันได้พี่น้องเด้อ
เงินเพิ่นหลายๆพี่น้อย
เห็นบ่ใบพัน
พี่น้องวันนี้เฮากะสิมาทำบุญเออวันสิมาทำบุญมาสิมาเตรียมอันต้นไว้ทำบุญมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นน่ะสิเป็น
อืม อืม
มื้อแจกข้าวนำ พ่อย่าเนาะในนามพ่อย่าเพิ่นน่ะคนที่เสียชีวิตน่ะเป็นน้องแม่
น้อง
น้องของพ่อชื่อแม่ยายเลี้ยงแม่ยายน้อยเนาะก็เฮาเอิ้นแม่ย่าเนาะ
เออ อืม
ฟังไทยน่ะสิเอิ้นว่าพ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าใหญ่
ไม่ยากกับพ่อใหญ่
พอพอชื่อแม่ยายเลี้ยงน่ะตายแต่ดนแล้วพี่น้องแต่ว่าอันอันนี้น้องเพิ่นเนาะชีว่าตายตายกับเสียชีวิตอันเดียวเนาะ
อ่า
บอกบอกแบบสุภาพเสียชีวิตเนาะก็เลยเตรียมทำบุญเนาะมื้อนี้น่ะเป็นมื้อหาหากะเกียมในดิมน่ะห้อยห้อยแล้วๆสามต้นเนาะอันนี้ของสาวอ่อนกับของลูกเนาะของลูก
ลุงเพิ่นอยู่เมืองนอกเลยพี่น้อง เพิ่นฝากมาให้เฮ็ดต้นหา
ของ
หาอ้าวอา
แม่
แม่นล่ะบ่เนาะ
อ้าวอ้าวอ้าวพอ
หาอ้าวอาพ่อเพิ่นแหน่แม่เพิ่นแหน่เนาะหาอีพ่ออีแม่แล้วก็
หลาย หลายต้นเนาะพี่น้อง หลาย
หลายหลายเพิ่นเฮ็ดหลายต้นเนาะ
ของลูกน่ะเจ็ดบ่ปะนะจ๊ะ
ฮะ
ของลูกน่ะเจ็ดต้น
ของลุงน่ะเจ็ดต้นพี่น้อง
ของน้าสาวจักต้น
ของสาม
สามต้นนั่นนี่รวมจักต้นสิบบ่
ทั้งเบิดทั้งเบิดอยู่นี่เนี่ยรวมทั้งเบิดนั่น
สิบบ่หรือสิบเอ็ด
เป็นสิบเอ็ดต้นทั้งของปลาเลิศมีต้นหนึ่ง
เจ้าของเปลือก ของเปลือกต้นหนึ่งของดีมน่ะแล้วๆอยู่เฮือนเนาะสามต้นอันนี้เฮาก็แลกเงินใหม่มาอันนี้เงินใบละพันนะพี่น้อง
อ่า
ใบพันกีบ
ใบพันกีบตัวนี้สะอ่อนนี่แหละ
มาเลยพี่น้องปึงหนึ่งน่ะเด้ปึงเป็นแสนอันนี้ได้ดิ
เฮาแลกมาเลยพี่น้องเนี่ยเฮาแลกเอาเงินใหม่เลย
อืม
อันเด้
อ่านี่แสนหนึ่ง
อันนี้นะ หนึ่งแสนกีบนะพี่น้องหนึ่งแสนกีบนะเฮาเอาเงินเฮาธรรมดาเงินเก่าเฮาธรรมดานะ
ไปแหลกเป็นเงินใหม่
บางหานกันแสนสาวแต่น่ะสาวมันแลกหานนี่นะแสนสามเนาะ
เส้นสามเลยจะเป็นใบพัน
แสนหนึ่งแสนหนึ่งสื่อเขาแสนสามสิบเนาะ
ได้แสนหนึ่ง เงินเฮาน่ะแสนสามสิบไปแลก
อืม
อืม
เอาเงินใหม่น่ะได้แสนหนึ่งหนึ่งแสนกีบนะพี่น้อง
อ่า อ่า
ก็ประมาณนี้แหละ
ถ้าเงินมาเฮ็ดกองบุญจะได้เอาแม่ใบใหม่ๆแบบนี้เนาะพี่เนาะ
เพราะว่าหอยตัวเฮาต้องเอาใบใหม่เด้อันนี้หอย
อืม จะหอยเป็นหอยเป็นต้นๆไปเดี๋ยวแม่ใหญ่น้อยเตรียมมาไว้กาเตรียมมาไว้มื้ออื่น
อันนี้ไม่น้อยหอยแล้วได้ตัว
สาม
ก็
สี่เอาเอาต้นมาสิหนีบ
สิเป็นมื้อแจกข้าวเนาะอืม
ให้เจ้าอ่อนหนีบ
อื่นก็จะเป็นมื้อแจกข้าวหาอ้าวเฮืองเนาะอ้าวจึงเป็นน้องของพ่อพ่อแม่ใหญ่น้อยเนาะ
เอาตัวสั้นๆนี่
หนีบละ
แล้วเฮาก็สิให้
หนีบสาม
หอยแล้วก็สิให้เซาดีมเขียนชื่อได้พี่น้องว่า ว่าทำหาไผแหน่อุทิศส่วนกุศลหาไผเนาะ
มีสามอัน
อู้จักต้นวะรวมได้สิบสี่ต้นมั้ง
อ่า
พี่หนีบสบายนี่
จ้ะ
อันนี้
ว่า
นี่มันสิเป็นแผนกเขียนอะไรกัน
อันนี้ มันยังทันละพอแล้วพี่น้องเลยสอนเงิน
ต่อจนเบิดพี่น้อง
สะอ่อนหนีบก็ได้แล้วแต่หรือถาสอดหนีบไปเดียว
สอนเงิน
ผู้นึงหนีบผู้นึงซอสเหรอ
นี่เลยซีแล้วเนาะ
เดี๋ยวว่าเอาต้นมันหนีบต้นมันหนีบนี่ เออ เลยสิเขียนในต้นต้นแล้วเป็นคนหนีบ ต้นแล้วเป็นคนหนีบอ่ะต้นนี้ เออตัวสี่ เขียนแบบพี่น้องเขียนแบบว่าเขียนสติใส่ในต้นแล้วก็สิเขียนไปอัน
ว่าอุทิศของกูได้กูได้
ในกับไผก็เจ้าอ่านหั่นเด้ เขียนเขียนยังไง อุทิศให้ภายในดีบแผนกเขียน
เขียนเขียนต้นไว้
ของไผก่อนของอันของลูกอ่ะ
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่ล่ะ เบิ่งสิจะเอานั้นมาให้เบิ่ง เอาพี่น้องเอ้ารู้สัก
เขียนว่า เขียนว่าลุงคำไผ่บ่
ลุงคำไพ่ใส่ยาเพชรลุงคำไพ่
พร้อมด้วยครอบครัวเนาะ
อืม
อยู่อเมริกา
อ่า
ลุง คำ ไพ
เออ เนี่ย เขียนอยู่บ่อยู่อยู่ ยู เอส เอ
บ่เขียนก็แล้วแต่
พร้อมด้วยครอบครัวใช่เนาะ
อืม แต่สร้างต้นเนาะ
อยู่ต่างประเทศก็พอ
เขียนเราพร้อมด้วยครอบครัวสิเนาะ
แล้วแล้วก็ไปหาจานแก้มลงอาหารก็ได้เนาะหาจานแก้มลงอาหารเนาะ
แล้วเดี๋ยวอ่านตัวนี้เลยนะ
อืม
จักต้นบ่
ทั้งเบิดเจ็ดต้นของเพิ่นน่ะ โอ้
ลูก
เจ็ดต้น
ลูกเปิด
เอ้า ต้นที่หนึ่งอุทิศหายยังตัวนี้ยังเหืองเนาะ เอาเหืองเนาะ
เอาเพื่อนอ้าว เบิ่งเบิ่งในโทรศัพท์ก่อน ส่งมาก็เจอบ่ได้นะพี่น้อง เอาเด็ดเอาเพชรเออไม่ใช่
ต้นที่สองอุทิศหายพะเยา
เออ
พอเพชรเนาะ ที่สามอุทิศหายแม่กะ
ของเราแม่โอ๊บเนาะ
แม่ท่าแล้วก็แม่โอ๊บเนาะ
เอาแม่โอ๊บก่อน
อุทิศ แม่โอ๊บ
เงินแบบไม่ใหม่พี่น้อง
ที่ สี่
เงินซื้อเงินพี่น้องเอ้ย
เอาเงินเก่าซื้อเงินใหม่
เอาเงินเก่าซื้อเงินใหม่ส่วนส่วนมากกันเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหยังใส่กองบุญอยู่เฮ็ดอยู่พี่เพิ่นจะใส่แต่เงินใหม่เนาะพี่น้อง สิเฮ็ดแต่แบบเงินใหม่ลง ใหม่ๆสดๆออกจากธนาคารเลยพี่น้อง อันนี้ก็อันนี้หนึ่งพันกีบเนาะอันนี้ใบเนี่ยหนึ่งพันกีบหนึ่งพันกีบเท่ากับจะบาทดิ
สามบาท
หนึ่งพันกีบเท่ากับสามบาทพี่น้อง
เอาหยอดออกหนึ่งหมดเดียว เอาหยอดออกอันหนึ่ง
เออหยอดเอาหนึ่งหยอดสอง
เออ ไหน เด้อของลูกของไผ่เจ็ดต้นต้นที่หนึ่งน่ะอุทิศให้เอาเฮืองต้นที่สองอุทิศให้พอเพชรต้นที่สามอุทิศให้แม่อกต้นที่สี่อุทิศให้แม่ท่าต้นที่ห้าอุทิศให้เอาเด็กต้นที่หกอุทิศให้เอาเม็ดต้นที่เจ็ดอุทิศให้เอาเหี่ยงจบทางอ่ะเจ็ดต้น
เออเจ็ดต้นครบแล้ว
อืมเจ็ดต้น แบบนี้ เขียนใส่ที่ละใบนะมีบรรทัดเดียว แต่ จีบแล้วก็อ่าน
อันนี้หัวขัวมันให้ส่งให้เขาบอก
อืม
ส่งให้เขาเจ้าบืนให้ปลาเรื่องเอาไปให้เขาเจ้า
อันนี้ของของเฮาของเจ้าเขียนหานี่เลย
อืม ของปลาเลือนั่นเด้อ
อืม
ของปลาเลือยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นอุทิศให้บ่อยู่
โอ้อุทิศให้เนี่ยไม่เหือง อุทิศให้เหืองอะไรเฮ็ดเฮ็ดนั่นเหืองก่อน ตัวหนึ่งแล้วว่าถ่ายถ่ายเฮ็ดแบบนี้
พี่น้องก็หลายกันเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องอีพอกัน
อันนี้ ของไม่ยเรื่องเลย หนึ่ง สี่ สี่สามต้น มีเรื่องเฮ็ดสามต้นมีเรื่อง สี่ สอง สี่ ห้า หกเจ็ด
นี่พี่น้องแม่ยายดีเพิ่นกำลังจด ชื่อว่าเฮ็ดต้นให้ไผเฮ็ดให้ไผนะพี่น้องของของไผดิมนะ
ของลุงของไผ่เช็ดสิไปตีเสร็จต้นเนี่ย
อันนี้จีกแล้วติดอันนี้นะ
อืมอันนี้ไปให้ก็เจ้า
ให้ ให้เขาเจ้าอ่าน
ไปก็เจ้าอ่านใส่ปากกะเลยพี่น้อง
อ่านจะปากก็เลือดเท
อืมแต่ก็อยากหน้าฮับ
ปัก โทรโข่ง
อ่าแล้วก็หยาดน้ำพี่น้อง
พ่อน
อาจสิบ่คือกันปานใดเนาะคืออยู่บ่กับพังไทย
ก็คือกันนะ
คืออยู่บ่
นี่พี่น้อง อันนี้สิจีกไปติดในต้นเนาะส่วนนี้ให้เขาเจ้าไว้อ่าน
เด้ แต่ละต้นแต่ละต้น
แต่ละต้นว่าอุทิศให้ผู้ใดผู้ใดนี่พี่น้อง
เบิ่งดูลายมืองามอยู่ว่ะคือไก่เคีย
อันนี้ตัวหนังสือลาวเนาะ
ซื้อดินเจ้าลาวไก่เคียแผนกเขียน
มันก็สิคล้ายๆตัวไทยบางตัวเนาะดิมเนาะ
แล้วก็คือกันหลายตัว
บางตัวก็บ่ถึงขนาด
เบิ่งดูลายมือน่ะเขาวัดได้อยู่ พี่น้องไปอ่านได้
อีโตนยากูดอกก็ยังบ่อยากเขียน
ไอ้สักวันเขียนเนี่ยยายครูสิอาจารย์สิอ่านได้ สิลืมว่ะ
นี่พี่น้อง
เจ้า อันนี้นะ
ไก่กินแล้วแล้วเหลืออีกประมาณ
อันนี้ของหน้าสาวเด้อของปลาเลิศอันนี้
สองต้นบ่
สามต้น
เหลืออีกสามต้นพี่น้อง
เหลือสามต้นพี่น้องเอ้ย
กินแล้วแล้ว
มื้ออื่นก็ไปส่งเนาะมื้ออื่นก็ไปส่งเพื่อนเพิ่น
อันนี้เอาหัวขัวไว้ให้เจ้าเด้อ
อ่าโอ้รถไถ
เจียอะไรพี่น้อง
สวัสดีเพิ่นหนีบเตี้ยเนาะพี่น้อง
เจีย ไว้ผู้ที่ล่วงลับมาอ่านเอาห้องไปห้องไป
เด้ คล้ายๆว่าเพิ่นหนีบแบบนี้เด้หนีบอันนี้หนีบใส่ต้นเนาะเพิ่นสิฮู้ว่าต้นของไผของไผอันนี้พี่น้อง
ให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับ
เออให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนี่
อ่านมาอ่านได้ซื้อไว้
อ่า อันนี้เพิ่นก็มารับเอาเพิ่นก็เออเอาเป็นชื่อของไผของมันเนาะ ติดป้ายไว้
อ่าหามเอาพิษเด้อ
นี่ หามาพิษ
เอาพิษกับเอาเลยต้นซ้ำกันเนาะ
ชื่อของไผของมันพี่น้อง อืม
ต้นต้นซ้ำกัน อันนี้ต้นสาม
อืม
สามสิบอันนั้นท่าน
ต้นสามสิบพัน เป็นเงินบาท ก็ร้อย
ต้นสามสิบสามเลยอาจารย์
บ่สามสิบ
อ้าวมันมีหยอดมันสามอัน
เออก็เอาเขาเอาหยอนมาใส่ซื้อ
เสีย
หยอดสามอืม
เออจะใส่ซองเหรอไม่เมตรต้นสามสิบสาม
ใส่สอง อืม
พอดีเก่าสิบเก่า อันนี้ต้นสามสิบ
นั่นน่ะก็เหลือสองต้นเนาะพี่น้องซะอ่อนหนีบเงินอยู่เหลืออีกสองต้นกันแล้ว สวัสดีติดซื้อ ติดซื้อแล้ว
แล้ว
อันนั้นต้นสามสิบ
ต้นอันนี้ต้นสี่สิบ
อันนี้ต้นสี่สิบอันนี้ต้นของพ่อลุงเนาะพ่อลุงคำพ่อลุงคำไผ่
บ้านพี่น้องไปเฮ็ดคือเดียวอยู่บ่พี่น้อง เออ แบบต่างกัน
บ้านเขาเจ้าก็จะเสียบนั่นเด้ดิม
ฮะ
ที่น่ะน่าสาวไปนั่นเด้ไปเฮ็ดอยู่สกลนครนั่นเด้
เสียใส่ผู้บ่ เสียใส่ยัง
เทียบใส่มะพร้าวอยู่สกลนครเขาเจ้าสิหนีบใบลอยใบซ่าวใส่นั่นเด้ สมมุติว่าใบลอยก็ใส่มะพร้าวหน่วยหนึงหยังประมาณนี้นั่นเด้เขาเจ้าจะเฮ็ดแบบนี้ ตามเห็นเนาะพี่น้องมียายน้อยไปสกลนครเนาะตอนน่ะสาวเพิ่นเสียเนาะ น้องของอีแม่ท่าเด้เสีย แม่ยายน้อยก็ไปเนาะไปสองสามคืนนะ
สกลนครหรือน้องค่ายไอ้ดิ
สกลนครเพิ่นน่ะอยู่หนองคายเพิ่นน่ะอยู่บึงกาฬแต่ว่า
เออเรามา เรามาเสียอยู่พี่
เพิ่นมาอยู่นำลูกของอีแม่ท่าเนาะลูกของอีแม่ลูกอีแม่เพิ่นก็มีอีกลูกอีกคนละคนละพ่อภาษากับแม่ใหญ่น้อยเนาะสาวเกิดนะปะเกิดนะ ลูกคนละพ่อกับแม่ใหญ่น้อยเนาะ น้าสาวเพิ่นก็มาอยู่ปะเกิดเพิ่นเอามาอยู่นำสกลนครเนาะพี่น้อง อยู่พอว่าอยู่อั่น อยู่อั่นบึงกาฬอยู่หนองคายมันบ่มีไผเบิ่งเพิ่นหั่นเด้เพราะว่าเพิ่นเสียเบิดแล้วแม่อันน้องของแม่ใหญ่น้อย
ว่าสิไปดินอยู่เท่าไหร่ป้าย
ให้ด้านเปิดพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยจังสิได้ไปหาพี่หาน้องก็ได้ หลายหม่องสิไปอยู่
ไว้นะ ไว้นะเร่งเครื่องให้ได้บ่เนี่ย
ท้ายสุดต้นสุดท้ายพี่น้อง นี่เลย เพิ่มเขาในในหิมเลยเดี๋ยวเขาถ่ายอันนี้
นะ
อืมเอาเขาไว้ในในเลยเออ งามหลายพี่น้อง เพราะว่ามันมี
แล้วเด้อพี่น้องเด้อสำเร็จ
มันมีแต่ใบใหม่ๆเนาะ
และนี่นะมีสิบเอ็ดแต่ว่าอยู่เฮือนดีมนะมีสามดีมมาเฮ็ดแบบ
อืม
ประมาณนี้มีซื้อไปกับมาอ่านเอาเด้อเนาะลงซื้อกับเป็นยังเงินกันน้องนะ
พี่น้อง
ขายเสีย
อันนี้ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะมีจักจักต้นของลุงของลุงเจ็ดต้นของอ่อน
ถึงแล้วได้พี่น้องเด้อ อ่านลูกค้าที่ลูกหายได้น่ะสองใบได้น่ะ
เด้ เออไปหันแหละ
อย่าอย่าลืมนะ
ของ ลุงเจ็ดต้นของอ่อนสามต้น
ของบ่เหลือตัวนึงของดีอยู่เหือน
พี่น้องก็ประมาณนี้
มีดิบเอามือติดอยู่เหือน
เรียบร้อยแล้วเนาะ
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อเอาไปนำกันนะจ้า
เจ้ากี่วันเนี่ย
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสักวันเด้อ
เอาเอาเดาวมา บายบายน้ำ
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสิมาติดกันเด้อมาโหลดคลิปให้พี่น้องนะ
<laughs> บายบายพี่น้อง
สัญญาณดีให้จะอ่อนบ๊ายบายเด้อสบายดี